เอามื้อนี้มื้อนี้กะดีใจหลายครับพี่น้องครับ ที่อี๊ดโปงลางนี่มีโอกาสได้มาขึ้นคอนเสิร์ตที่แสนพิเศษ เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ของศิลปินไทยที่ จะต้องจารึกเอาไว้นะครับ เพราะว่า ต้องขอยอมรับเลยว่า เป็นศิลปินที่มีแฟนคลับอยู่ทั่วโลกจริง ๆ นะครับ ก็ได้มาสัมผัสแล้วก็ไม่แปลกใจว่าทำไมมีแฟนคลับเยอะแยะมากมายเนาะก็ได้ได้เห็นความน่ารักนะของน้องๆ แล้วก็ความสามารถบนเวทีแห่งนี้นะครับ ก็ดีใจหลาย ๆ นะครับ ที่มีโอกาสได้มาเมื่อนี้ให้ศิลปินรุ่นเก่าของไอายรุ่นตำนานแล้วว่าท่านเป็นว่าตำนานละเอียด <laughs> ได้มีโอกาสได้มาร่วมขึ้นถึงเวทีขอบคุณนายห่างเพิ่นนะครับ จริงๆแล้วก็ขอฝาก นุ๊กปายนะครับ ก็ สิ่งที่เฮาที่จะ ยึดถือต่อไปก็คือการดูแลหัวใจของ ของแฟนเพลงของเฮาของแฟนคลับเฮานะครับ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือดูแลหัวใจของเจ้าของ ให้ให้เป็นคนที่ คล่องใจของแฟนเพลงนะครับของเฮาได้ตลอดไปนะครับ ก็มื้อนี้ดีใจหลายๆที่มีโอกาสได้มามื้อนี้นะครับ ขอบคุณทั้งสองคน